มีหลายคนถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับแอปกล้องวงจรปิดดูย้อนหลังไม่ได้ แอปของ WiODO ซึ่งผมใช้งานมาประมาณหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ว่ากล้องยี่ห้ออะไรใช้กับแอปอะไรนะครับ ที่ผ่านมาไม่เคยเจอปัญหาว่าเสียแบบใส่ SD card เข้าไปแล้วไม่อ่าน SD card หรือว่าใส่ SD card เข้าไปอ่าน SD card แต่ไม่บันทึกย้อนหลัง เสียแบบนั้นไม่มีนะครับ ถ้ามันจะเสียก็คือกล้องเสียไปเลยใช้งานไม่ได้เลย ส่วนมากที่จะเสียแบบนี้นะครับ คือตัว SD card เอง SD card มันสามารถเสียได้นะครับ มันเสียหายได้ ซึ่งผมก็เลยอยากจะแนะนำ SD card ที่มันเหมาะกับใช้งานกับกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่แล้วมันทนนะครับ บางคนเข้าใจว่า SD card เราจะเลือกแค่สเปคว่ามีความจำมากความจำน้อย ที่จริงแล้ว SD card มันจะมีสเปคของมันด้วยนะครับ ว่าเหมาะกับใช้แค่บันทึกเพลงธรรมดา หรือว่าเหมาะกับใช้กับกล้องวงจรปิด หรือเหมาะกับใช้กับกล้อง Action Cam อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเข้าไปที่กล้องของเรานะครับ เวลาเราเข้ามาดูย้อนหลังตรงนี้ ถ้าเราใส่ SD card เข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นโชว์ประมาณนี้นะครับ หรือเราใส่ SD card เข้าไปแล้ว SD card เราไม่เสียหายนะครับ ก็จะขึ้นโชว์ SD card แบบนี้ ถ้าของใครขึ้นโชว์แค่ Cloud ก็อาจจะไม่ได้ใส่ SD card หรือว่า SD card เกิดความเสียหายไปแล้วนะครับ แล้วเวลาเรามาดูย้อนหลังเราจะมาเลื่อนแถบแบบนี้นะครับปึ๊บ บางคนเลื่อนมาแบบนี้ไม่มีการบันทึก เลื่อนไปตรงไหนก็ไม่มีการบันทึก ของผม อันนี้คือใช้งานปกตินะครับ แล้วทำไมมันขึ้นว่าไม่มีการบันทึกนะครับ อันนี้ก็คือผมตั้งค่าแบบบันทึกเหตุการณ์นะครับ มันจะบันทึกเฉพาะเวลามีการเคลื่อนไหวนะครับ กล้องตรวจจับพบการเคลื่อนไหวมันก็จะบันทึก ที่มันบันทึกก็คือแถบสีเหลืองพวกนี้นะครับ เวลาเราจะดูเราก็จะเลื่อนแถบสีเหลืองมาตรงกับขีดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะสามารถเล่นย้อนหลังได้แล้วนะครับ ผมจะให้ดูการตั้งค่านะครับ การจัดการการจัดเก็บที่เก็บ SD เนี่ยผมตั้งค่าเป็นวิดีโอเหตุการณ์นะครับ ผมติ๊กถูกตรงนี้ มันก็จะบันทึกเฉพาะเวลามีการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะบันทึกทั้งวันก็มาติ๊กด้านล่าง เวลาเรากดบันทึกทั้งวันเนี่ยผมจะให้ดูกล้องอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราดูย้อนหลังในกล้องตัวนี้นะครับ แถบมันก็จะเป็นแถบสีฟ้าทั้งแถบแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเวลาเรา เลื่อนไปตรงจุดไหนนะครับ มันก็จะสามารถเล่นย้อนหลังได้ทุกจุดนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถบสีเหลืองหรือแถบสีฟ้ามันก็จะเล่นได้หมดเลย แล้วบางคนนะครับเข้ามาดูย้อนหลังแบบนี้เลื่อนไปจนสุด เลื่อนไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ สุดแค่เที่ยงคืนอย่างเงี้ย ทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันบันทึกได้แค่วันเดียวเองเหรอทั้งที่ SD card เรา บันทึกได้แค่ประมาณ 2% เอง ที่จริงแล้ว ถ้าเราจะดูการบันทึกในวันอื่นนะครับให้เรากดตรงนี้ วันนี้ มันจะขึ้นวันที่ ให้เราแบบนี้เลยแล้วมันจะมีจุดสีเนี่ยสีฟ้าๆเวลาวันไหนที่มีการบันทึกนะครับจุดสีฟ้าๆเล็กๆด้านล่างเนี่ย แล้ว บางที บางคน SD card เรามันบันทึกไปจะเต็มแล้ว 98% แล้วทำไมบันทึกได้แค่4วันนะครับ ที่จริงแล้วเราสามารถเลื่อนไปดูเดือนก่อนหน้าได้แบบนี้นะครับเนี่ย เราก็จะเลือกได้เลยว่า เราจะดูย้อนหลังวันไหนนะครับ วันที่มีจุดสีฟ้านะครับก็แตะเข้าไปแล้วก็ มาเลือกเวลาเริ่มเล่นได้นะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับเวลาตรงนี้ แตะไปปุ๊บเราก็เลือกเวลาได้เลยกี่โมงกี่นาทีกี่วินาทีแล้วก็กดยืนยันปุ๊บตรงนี้แล้วมากดยืนยันตรงนี้อีกทีนึง แล้วมันก็จะเด้งไปวันเวลาที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ ก็นี่ก็คือในการใช้งานนะครับการดูย้อนหลัง ถ้าอีกเครื่องหนึ่ง เวลา เรามาดูบางคน ดูแล้ว ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับเราสามารถตั้งค่าความละเอียดตรงนี้ได้ในการบันทึกนะครับ เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันชัดๆเลยก็คือตั้งเป็นชัดพิเศษนะครับ อันนี้ก็คือภาพชัดมากผมลองแล้วแต่ว่า เวลาในการบันทึกก็จะน้อยลง อย่างเช่นผมใช้ SD card 64 กิก ถ้าผมบันทึกเป็น SD อาจจะบันทึกได้ประมาณ 20 วัน แต่ถ้าบันทึกเป็นชัดพิเศษอาจจะลดลงมาครึ่งหนึ่ง หรือมากกว่านั้นเลยนะครับหรืออาจจะเหลือประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็อันตรงนี้ก็ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ หลักๆเลยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องดู SD card เราด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเราใส่ SD card ที่มันมีความทนนะครับ SD card ที่ผมใช้นะ ก็จะเป็นของ SanDisk นะครับ แล้วก็สเปคที่สูงหน่อย ก็จะใช้งานดีบันทึกดีแล้วก็มันทนด้วยใช้ได้นานนะครับ ถ้า SD card ดีเวลาเราเข้ามาที่จัดเก็บข้อมูล SD card มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสถานะหน่วยความจำใช้งานได้ปกตินะครับ มันใช้ไปแล้ว 98% มันก็บันทึกเรื่อยๆนะครับ ก็มันอาจจะไปลบวันแรกที่มันบันทึกนะ แล้วก็บันทึกวันปัจจุบันต่อๆไปนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ